Super Robot Wars F-Final ค่ะ วันวางตลาด 23 เมษายน 1998 บนเครื่อง Sega Saturn 15 เมษายน 1999 บนเครื่อง PlayStation F Final คือภาคต่อของ Super Robot Wars F กล่าวคือเป็นชุดการเล่นโดยใช้ยูนิต ระบบการเล่นแบบเดียวกันทั้งหมด เนื้อหาจาก DC War ที่ต่อกัน F จะเป็นบทเริ่มต้น Final จะเป็นบทสรุป สามารถใช้เซฟที่มีของ F มาเล่นต่อได้เลย โดยเลเวลและเงินทุนจะเท่ากับบทสุดท้ายใน F หรือจะเริ่มใหม่ที่ Final เลยก็ได้ค่ะ ซีรีส์ที่เพิ่มเข้ามา Mazinkaiser Original Mobile Suit Gundam Wing Endless Waltz